ชุดนี้สวยมากเลยค่ะ กระโปรงนะคะก็เป็นกระโปรงเป็นชุดเดรสนะคะ ต่อช่วงเอว แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็ต่อตรงเหนือเข่าขึ้นไปนะคะ เพื่อเป็นจับจีบทวิตนะคะ ข้างหลัง3ข้างหน้า3นะคะ จับจีบทวิตแบบนี้นะคะ ต่อนะคะช่วงเหนือเข่าขึ้นไปนะคะ แล้วก็แต่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นแต่งนะคะ เราสามารถถอดออกได้นะคะ ถ้าเราไม่ใช้นะคะ นี่ก็เป็นตามแบบเนาะ ย้วยๆนะคะ ให้ดูเก๋ๆไปอย่างนั้นนะคะ ตามแบบที่เขาส่งมา สวยงามน่ารักนะคะ ชุดนี้นะคะ ข้างบนตัวเสื้อก็เป็นไหมเหมือนกันนะคะ เป็นลายลูกแก้วนะคะ เสื้อจะเป็นเสื้อป้ายซิปข้างหลังนะคะ คือเป็นเดรสติดกันนะคะ เป็นชุดติดกัน ส่วนตัวเสื้อข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ ช่วงนี้จะป้ายนะคะ ป้ายเสื้อมาอย่างนี้นะคะ สวยไปอีกแบบนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ